หูฟัง JBL Live หกหกศูนย์ NC นะคะ หูฟังที่ออกแบบมาได้พกพาง่าย น้ำหนักเบา แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานสุดๆ ค่ะ เหมาะกับการ work from home อีกด้วยนะคะ จะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ฟังกันค่ะ ในวันนี้นะคะเชลลี่ก็มีหูฟังตัวใหม่นะคะจาก JBL นะคะ เป็นหูฟังแบบ Over Ear นั่นก็คือ JBL Live หกหกศูนย์ NC ตัวนี้นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าพกพาง่ายน้ำหนักเบา แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายนอกของเขากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ JBL Live หกหกศูนย์ NC นะคะ มีให้เลือกด้วยกัน สอง สีค่ะ นั่นก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ดีไซน์ของ JBL Live หกหกศูนย์ NC นะคะ ออกแบบมาให้จับได้สบายมือ แล้วก็body ของมันนะคะ ยังตกแต่งด้วยผ้าถักสไตล์ JBL นะคะทำให้ใส่แล้วรู้สึกสบาย มีความยืดหยุ่นนะคะ พับได้และยังน้ำหนักเบาอีกด้วยนะคะ มาด้วย driver นะคะ ขนาด สี่สิบมิลลิเมตรที่ให้เสียงแบบ JBL Signature Sound ที่ใสชัดตามแบบฉบับของ JBL เลยค่ะ
สำหรับแบตเตอรี่นะคะ เมื่อเปิดใช้งานโหมด เอ เอ็น ซี จะใช้งานได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ และเมื่อปิดโหมด เอ เอ็น ซี นะคะ จะใช้งานได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ชั่วโมงกันเลยค่ะ
และฟองน้ำนะคะก็ออกแบบมาแบบ Comfort Fit นะคะทำให้ใส่สบายลดการกดทับใบหูค่ะ ตัวหูฟังนะคะรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ไร้สายแบบไร้กังวลเลยค่ะ มาพร้อมระบบ Fast Pair นะคะ เชื่อมต่อทันทีหลังจากการเปิดตัวหูฟังค่ะ มีไมค์ในตัวนะคะ รองรับการรับสายโทรศัพท์แบบ Stereo Call นะคะ เสียงชัดสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ถึง สอง เครื่องพร้อมกันค่ะ ด้วยระบบ Multi Point Connection นะคะทำให้คุณไม่พลาดทั้งการ Voice Conference นะคะ หรือรับสายโทรศัพท์ด้วยหูฟังตัวเดียวค่ะ และยังมีสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรให้เลือกใช้ด้วยนะคะ แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยค่ะสำหรับ JBL Live หกหกศูนย์ NC ตัวนี้นะคะ มีระบบ Active Noise Cancelling ค่ะ คือสามารถตัดเสียงรบกวนขณะใช้งานนะคะทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการดูหนังแล้วก็ฟังเพลงค่ะ แล้วก็ยังมีระบบ Ambient Aware แล้วก็ Talk to นะคะทำให้เรานะคะสามารถได้ยินเสียงรอบข้าง แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนได้โดยไม่ต้องถอดหูฟังออกอีกด้วยค่ะ มีระบบ Auto Play Pause นะคะ ที่ช่วยหยุดเพลงทันทีหลังจากที่เราถอดหูฟังค่ะ แล้วก็เล่นต่อเมื่อใส่หูฟังค่ะ JBL Live หกหกศูนย์ NC นะคะ ยังรองรับการสั่งการด้วยเสียงผ่าน Amazon Alexa Google Assistant และก็ยังรองรับแอปพลิเคชัน JBL My Headphone อีกด้วยค่ะ ใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ และสามารถปรับแต่งฟังก์ชันและ อี คิว เสียงของหูฟังได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบครันนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานทุกสถานการณ์เลยค่ะ โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้นะคะ พวกเราควรมีหูฟังดีๆนะคะ ไว้ work from home กันค่ะสำหรับ JBL Live หกหกศูนย์ NC ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขาค่ะ ร้าน Sound City ทุกสาขาค่ะ และก็ store dot mahajak dot com ค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mahajak dot com ค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Mahajak Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย